ห่อหมกปลากระป๋องตักข้าวรอเลยครับ ปลากระป๋องสามกระป๋อง บดให้ละเอียด ไข่ไก่สามฟองพริกแกงเผ็ด สามช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาสองช้อนโต๊ะกะทิเก้าช้อนโต๊ะ ผสมตีให้เข้ากันครับ เตรียมนึ่งนะครับรองพื้นด้วยผักกาดขาวลวกนะครับแล้วก็ใบโหระพารองพื้นไปสูตรกะทิราดหน้ากะทิห้าช้อนโต๊ะเกลือป่นนิดหน่อยแป้งข้าวเจ้าอีกนิดหน่อย อุ่นด้วยไฟกลางให้ข้น เนื้อปลากระป๋องละเอียดได้ที่ก็ตักราดลงไปเลยครับ ผมไม่ใช้ใบตองนะครับแบบนี้สะดวกดี ก่อนจะนึ่งก็ดูน้ำมันเดือดหรือยังน้ำเดือดก็ตั้งหม้อนึ่งเลยครับ ใช้เวลาพอสมควรเปิดดูโอเค หลังจากนั้นมาหยอดกะทิด้านหน้าด้านบนนะครับหยอดให้หมดเลย โรยหน้าด้วยพริกจินดาแดง แล้วก็ใบมะกรูดซอยเล็กๆแล้วเอาไปนึ่งอีก สองนาทีหนึ่งนาทีก็น่าจะได้ครับหน้าตาประมาณนี้กลิ่นหอมครับ เมนูนี้สุดยอด